ฝนตกทุกวันเลยเพื่อน ตกทุกวันเลยฝนช่วงนี้ โอ้ จะออกไปทำคลิปก็ทำไม่ได้ จะไปตกปลาก็ตกไม่ได้เพื่อนๆ ฝนตกทุกวัน เบิ่งวิวทิวทัศน์กับ Neeramo นี่แหละไป ตาลายว่ะพี่น้อง Neeramo ย่าง ตกได้ตกดี นี่จะเข้ามิถุนาแล้วยังหนาวอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เข้ารอบใหม่แล้วเนี่ยก็ได้ วิวทิวทัศน์ไปนะเฮา น้ำตกน้ำตกไป เสียงนกเสียงกา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะจ้ะ Neeramo พาแวะมาเบิ่งดงผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง เฒ่าบ่ละ ข้างในเฒ่าบ่แล้ว แม่นเมิด แม่นเมิด เสียงจะดังหน่อยนะเพื่อนๆ เฒ่าหมดแล้ว หกหมดแล้ว มันรกหมดแล้ว เข้ายากมากเลยเพื่อนๆ นี่เขาเฒ่าเขายังหมดเลย ลำเป้งๆ พุ้นน่ะ หักเขาบ่อยากได้หรอกพี่น้อง มันหยาบ ตอนเฒ่ามันเด้อ นี่เด้อ ผักบุ้งฝรั่งตอนเฒ่า <laughs> เอาไปใส่ต้มปลาก็แซ่บได้นี่พี่น้องเอ้ย มันสิส้มอำลำอำลำ คือเดียวกับใบมะขามอ่อนนั่นล่ะ เฒ่าไปแล้วพุ้นน่ะ เต็มหมดนำหมู่นี่ ฮอยหักเก่าของ Neeramo พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง หลังจากที่เราไปชมอะไรนะ ดงผักกูดเฒ่าๆ คือกัน <laughs> นี่แหละพี่น้อง มันเฒ่าไปแล้ว เก็บ เนี่ยก็ยังมีให้ได้เก็บอยู่นี่ ยอดนี่ นี่ยอดอ่อนๆ นี่ ยอดน้อยมัน นี่ ใครจะกินก็มาเก็บเอาเด้อ บุ้งฝรั่งตอนเฒ่า แต่ยอดใหญ่ๆ เป็นเป้งนะพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเลาะแวะเบิ่งเนาะ แวะเบิ่งนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ต่อจากคลิปผักกูดเฮานั่นล่ะ ย่างเลาะเบิ่งผักกูดนำ ผักกูดกะเฒ่า ผักบุ้งกะเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นหยังกะเฒ่าบ่แล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็อดเบิ่งแต่คลิปผักวาราบิกับ Neeramo ไปก่อนพี่น้อง อดเอาซ้ำซา Neeramo ได้เมือเมืองไทย ฟังเสียงบรรยากาศธรรมชาติน้ำตกกับ Neeramo ไป เบิ่งนกเบิ่งไม้เบิ่งผักเบิ่งหมี่ไปนะพี่น้อง นี่แหละตอนเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้แหละพี่น้อง จักหน่อยเขาเจ้าก็มาตัดถิ่มเบิดแล้วนี่ เห็นปะ ขนาดมันเฒ่าตายเลยพี่น้อง เฮาบ่เก็บก็ได้ ยอดน้อยๆ มันยังเก็บได้อยู่ นี่ฮอยหักเก่า Neeramo นี่ ยอดน้อยๆ มัน ใส่ต้มปลา แกงเทโพ แซ่บคือหยังในตัว งามเลยพี่น้องเอ้ย งามคัก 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 งามแน่ นี่ผักบุ้งฝรั่งตอนเฒ่าพี่น้อง มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เนาะ นิรมนขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดมากระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Neeramo บัวสลุด Channel เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย